ดูดวงรายวัน 12 ราศีประจำวันที่ 30 เดือนเมษายน 2566 ท่านที่เกิดราศีมังกร วันนี้คุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาเก่าๆที่ค้างคา ท่านใดที่มีความคับข้องใจหรือมีความไม่สบายใจอะไรต่างๆ เกี่ยวกับญาติพี่น้อง วันนี้คุณก็จะสามารถเคลียร์ทุกอย่างได้ดี หรือท่านใดที่อยู่บ้านวันนี้ก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเคลียร์ของเก่าหรือทำความสะอาดบ้านยกใหญ่ หรือบางท่านก็มีเรื่องที่คิดไม่ตก วันนี้ก็จะเป็นวันที่นั่งทบทวนเรื่องเก่าๆ บางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกลไปในสถานที่ที่คุณอยากไปมานานแล้ว ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อ และเส้นเอ็นต่างๆ หรือบางท่านมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนล้อหรือเปลี่ยนอะไหล่รถยนต์ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว วันนี้คุณจะมีการเคลียร์ปัญหาเรื่องเก่าๆที่ค้างคา หรือการพูดการจาของคุณคุณต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับคนโสดวันนี้คุณจะมีเกณฑ์เปลี่ยนใจหรือได้พบเจอคนใหม่ๆ ด้านการเงินการเงินของคุณยังมีการใช้จ่ายหมุนเวียนดีมาก และมีรายได้เข้ามามากพอสมควร ดูดวงท่านที่เกิดราศีกุม ช่วงเช้าคุณอาจจะมีความกัดกลุ้มใจ หรือมีความไม่สบายใจอะไรต่างๆ เกี่ยวกับบรรดาญาติพี่น้องหรือมิตรชิดใกล้ของคุณ คุณต้องควบคุมอารมณ์และสติให้มากๆนะคะ ท่านใดที่ต้องเดินทาง วันนี้คุณจะไปในสถานที่ที่มีคนเยอะมาก ต้องใช้ความระมัดระวังด้วย หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับการได้พบเจอเพื่อนเก่าๆ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังดีต่อกันสำหรับคนโสดวันนี้คุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการได้พบเจอใครบางคนที่ถูกใจใช่เลย ดูดวงท่านที่เกิดราศีมีน หากท่านใดที่เจรจาเรื่องสำคัญสำคัญหรือเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายที่ดิน วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีๆ หรือท่านใดที่รอฟังข่าวอะไรอยู่ ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีหรือประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆ วันนี้คุณจะเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับกัน หรือคู่รักให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลือคุณดีสำหรับคนโสดก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ และเขาก็จะ take care ดูแลคุณดีมากๆ ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมษวันนี้คุณจะไปในสถานที่ที่มีร่างทรงหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือมีคนแปลกๆไปกันมาก หรือในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านมากๆ อย่างเช่นเป็นชาวต่างชาติหรือวัดวาอาราม ที่มีความเข้มขลังพอสมควร หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกแปลกอกแปลกใจ หรือสิ่งที่คุณคาดคิดไว้มันอาจจะกลับตาลปัตร ด้านความรักถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังดีต่อกันสำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจและคุณก็จะทำความรู้จักกันมากขึ้น แต่ถ้าหากว่าคนที่เด็กกว่ามันอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ ดูดวงท่านที่เกิดราศีพฤษภวันนี้จะเป็นวันที่คุณต้องใช้ความคิดมากพอสมควร หรือคุณมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องเสียอกเสียใจ หรือเสียดายอะไรบางอย่าง หรือโอกาสที่คุณพลาดไปแล้ว คุณอาจจะเสียดายและมันไม่มีโอกาสที่จะหวนคืนมาเลย หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยไม่สบาย หากท่านใดที่ใช้จ่ายเงินทองมือเติบต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าคุณเสียไปแล้วเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเสียดายมากๆ และควรระมัดระวังมิจฉาชีพด้วย เกี่ยวกับโลกออนไลน์คุณอย่าไปหลงเชื่ออะไรมันมากมาย ด้านสุขภาพต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ วันนี้คุณอาจจะไม่ค่อยสบาย หรือท้องไส้อาจจะไม่ค่อยดี หรือบางท่านอาจจะเป็นภูมิแพ้ หรือบางท่านอาหารเป็นพิษท้องอืดไหมต้องดูแลตัวเองด้วยนะ หรือบางท่านก็มีเรื่องที่อึดอัดใจพูดไม่ออกบอกไม่ถูกด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ถือว่าเป็นช่วงวันเวลาที่ ดีต่อกัน แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ดีมากมาย แต่ก็ยังไปกันได้สำหรับคนโสดต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความเสียอกเสียใจเกี่ยวกับเรื่องของความรัก หรือคนรักของคุณ หรือคนที่เคยดีกับคุณอาจจะจากคุณไป ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมถุน วันนี้บางท่านอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย หรือบางทีอาจจะรู้สึกท้อแท้ใจ หรือคิดแผนการอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยจะปกติสักเท่าไหร่ ต้องควบคุมตัวเองหน่อยนะคะ ดูแลตัวเองด้วย ด้านการเงินช่วงนี้คุณมีรายจ่ายเยอะมากพอสมควร หรือบางท่านมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเจรจาขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ในเรื่องบางเรื่องหรือในเรื่องงานก็มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือเรื่องนั้นๆ ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อเส้นเอ็นหรือการปวดหลังปวดเอว หรือบางท่านมดลูกไม่ค่อยดี หรือบางท่านไม่ค่อยจะมีความสุขสักเท่าไหร่ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันดีอยู่ ส่วนคนโสดแนะนำว่าให้โสดไปก่อนนะ ดูดวงท่านที่เกิดราศีกรกฎ วันนี้คุณตั้งใจที่จะทำอะไรคุณก็จะได้ทำตามที่คุณแพลนเอาไว้ แต่ว่าต้องระมัดระวังความขัดแย้งกับคนที่คุ้นเคยหรือกับเพื่อนหรือกับพี่น้องนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาหรืออะไรบางอย่าง ด้านการเงินการเงินของคุณยังมีใช้จ่ายสะพัดดีมากค่ะ ส่วนด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ถือว่าเป็นช่วงวันเวลาที่ยังดีต่อกันอยู่ ท่านใดที่เป็นโสดก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจและเป็นผู้หลักผู้ใหญ่และทำความรู้จักกันมากขึ้น หรือมีโอกาสได้ไปทำความรู้จักกับญาติพี่น้องหรือพาไปบ้าน ดูดวงท่านที่เกิดราศีสิงห์วันนี้คุณก็จะมีความสุขใจและสบายใจมากขึ้น หลังจากที่มีความเคร่งเครียด หรือมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายหัวใจมาหลายวัน คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำและทำในสิ่งที่คุณรู้สึกพอใจและมีความสุขใจและสบายใจดี ด้านการเงินคุณยังมีเงินไว้ใช้จ่ายหมุนเวียนดีด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ถือว่าความรักยังดีอยู่นะคะสำหรับคนโสดให้รักตัวเองให้มากดูดวงท่านที่เกิดราศีกัน วันนี้คุณจะมีความตึงเครียดและไม่ค่อยจะสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีเรื่องที่ต้องหงุดหงิดกวนใจ หรือบางท่านมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยไม่สบาย ท้องไส้ไม่ค่อยดี หรือเป็นไข้ตัวร้อน ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ถือว่าเป็นช่วงวันเวลาที่ไม่ค่อยจะดีต่อกันสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะห่างกันด้วยเหตุผลของการทำงาน หรือการเจ็บป่วยไม่สบาย หรือมีความขัดแย้งกัน รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยดีต่อกันอาจจะหายหน้าหายตาไป หรือผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย ความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้แนะนำว่าให้เว้นวรรคไว้ก่อน ดูดวงท่านที่เกิดราศีตุล วันนี้คุณจะมีความไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงาน หรือเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารของคุณ และการจัดการลาภผลต่างๆ อาจจะไม่ค่อยมีระเบียบเรียบร้อยสักเท่าไหร่ ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาของคุณด้วย ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังดีต่อกัน ถึงแม้ว่าจะมีความขัดแย้งกันบ้าง และความรักอาจจะลดน้อยถอยลงไปสำหรับคนโสดให้รักตัวเองให้มากๆ และคนที่คุณเล็งเอาไว้เขาอาจจะหายหน้าไปปล่อยไปก่อนนะคะ ดูดวงท่านที่เกิดราศีพิจิก เรื่องการงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไป มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน และคุณต้องทำใจว่าสิ่งที่คุณคาดหวังมันอาจจะไม่เป็นไปตามแผนที่คุณวางเอาไว้ คุณยังต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องงานอีก ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักแล้ว หรือมีครอบครัวแล้ว ก็ถือว่าเป็นช่วงวันเวลาที่ยังดีให้ความไว้วางใจหรือให้การสนับสนุนกันดีอยู่สำหรับคนโสดแนะนำว่าให้โสดไปก่อนนะ ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องดวงตา หรือเกี่ยวกับเรื่องท้อง หรือกรดไหลย้อน หรือภูมิแพ้ หรือบางท่านก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคันตามเนื้อตามตัว หรือต่อมต่างๆในร่างกาย ดูดวงท่านที่เกิดราศีธนู วันนี้หากคุณต้องทำงาน วันนี้คุณจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารมากๆเลย หรือบางท่านมีลูกก็จะมีความเป็นห่วงเป็นใยเกี่ยวกับเรื่องลูกมาก หรือบางท่านก็กำลังศึกษาค้นคว้าวิธีการใหม่ๆ ในการทำมาหากิน หรือหาความรู้ใหม่ๆด้านการเงินของคุณจะมีรายจ่ายเพียบ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจา และระวังความรักที่จะทำให้คุณมีปัญหาได้ หรือระวังรักซ้อนรักแทรกนั่นเอง ส่วนคนโสดแนะนำว่าให้โสดไปก่อนค่ะ ด้านสุขภาพบางคนก็ผิวเสีย หรือบางคนนอนไม่หลับไม่มีความสุข หรือบางคนก็มดลูกไม่ดี ระบบสืบพันธุ์ไม่ดี หรือบางคนไตนิ่วไม่ดี